มิถุนายนนี้เตรียมตัวรับโชคนะคะสำหรับ หก ราศีต่อไปนี้ที่เรียกเลยได้ว่า ดวงดีต้อนรับเดือนมิถุนายนเปิดรับโชคใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งจะมีราศีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันและคำทำนายนี้นะคะ เป็นคำทำนายของคุณเบลญาณบารมีค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาเริ่ม เรียกได้ว่าเป็นดวงที่เป็นดวงเปิดรับโชคใหญ่อย่างแท้จริงค่ะสำหรับราศีมังกร ราศีกุม ราศีมีน ราศีสิงห์ ราศีเมถุน และราศีตุลค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ มังกร กุม มีน สิงห์ เมถุน ตุลค่ะ เป็นดวงที่เปิดรับโชคใหญ่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ต้อนรับเดือนมิถุนายนนี้เลย ดวงดีในเรื่องของความรักค่ะ ความรุ่งเรืองในเรื่องของการงานค่ะ ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน งานที่ทำอยู่จะได้รับความสำเร็จและการยอมรับมากขึ้นค่ะ เรียกได้ว่าโดดเด่นหลายๆเรื่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารีแคปทีละเรื่องกันว่ามีเรื่องอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือในเรื่องของความรักค่ะ ก็คือเป็นดวงความรักที่ดีมากในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็จะเป็นเรื่องของการงานค่ะ ที่โดดเด่นเลยน่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ เพราะว่ามีความเจริญรุ่งเรืองในการงานค่ะ มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนค่ะ ใครที่ก่อนหน้านี้นะคะ หัวเดียวกระเทียมลีบ หลังจากนี้นะคะ ก็จะไม่ต้องเดียวดายอีกต่อไป เพราะว่าการงานของคุณจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแล้ว งานอะไรที่ทำอยู่นะคะ ไม่ว่าจะงานจิ๊บงานจ้อยงานเล็กงานใหญ่ก็ล้วนจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วก็ได้รับการยอมรับอย่างมากขึ้นแน่นอนเลยค่ะทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือคำทำนายในช่วงนี้ของทั้ง หก ราศีค่ะ ราศีมังกร ราศีกุม ราศีมีน ราศีสิงห์ ราศีเมถุน ราศีตุล ที่เรียกได้ว่าในช่วงนี้ความรัก ความสัมพันธ์ รวมไปถึงการงานเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าจะมีโชคในเรื่องของทั้งสองเรื่องนี้เลยนะคะ ทั้งแบบเออความสำเร็จ การยอมรับ การงาน ให้การสนับสนุนนะคะ ใครที่ทำถือโปรเจกต์อะไรอยู่รับรองสำเร็จอย่างแน่นอน ขอแค่มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ คำทำนายนี้นะคะ เป็นคำทำนายโดยคุณเบลญาณบารมีค่ะ และนี่คือข่าวดีดวงดีค่ะทุกคน